นี่มันอะไรกันครับเนี่ย Roblox Shop TH rate 6ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
หยุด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 ขวานซื้อที่ไหนครับเนี่ย
เติม Robux สิ ร้าน Life RBX บริการเติม Robux rate 6ลิงก์อยู่ใต้ล่างเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ใน map Stand Upright นี่นะครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวเจ้า Diver Down Diver Down เนาะเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่ ต้องบอกว่ามันเป็น sup เนาะอ่ะนี่ก็คือ stat นะครับเป็น regen เนาะ ก็นี่คืออัพเต็มแล้วนะครับเป็น tier B นะ damage 88นะครับเนื่องจากเลเวลนี้และเลือดก็ 1,600 เนาะคือน้อยมากในบรรดา regen แต่ก็ถือว่าอยู่ในแพ อันเดียวกันกับ Star Platinum Over Heaven นะครับ แล้วก็ ต้องขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะครับนี่ ที่เอามาให้พี่รีวิวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าตัวนี้มันเป็น support อ่ะก็อาจจะมี combo แบบ ที่ไม่ค่อยแน่นอนนิดนึง ที่แบบอาจจะใช้ไม่ได้จริงอะไรประมาณนี้อ่ะก็คลิกซ้ายครับ damage อยู่ที่ 60 มาสุดท้าย 91 คลิกขวาครับ อยู่ที่ damage 92 ต่อมาครับ skill E ปุ๊บปุ๊บ damage อยู่ที่ 27 นะครับถ้ามีเสียงหมาเสียงหมูเสียงอะไรก็โทษด้วยนะครับเนื่องจากหมาเห่า ต่อมาครับ skill R ปุ๊บ damage 147 skill T skill ปืนปุ๊บ damage อยู่ที่ 387 ต่อมาครับก็เป็น skill F อันนี้ก็พุ่งเข้าตัวแล้วก็ต่อยในตัวนะครับ แรกแรกก็จะต่อยประมาณ 27 แล้วสักพักหนึ่งก็จะมี damage ประมาณ 55นะครับ ต่อมาก็เป็น skill Z skill Z เนี่ย มันเป็น skill แบบสิงร่างคนนะครับเป็นการ support ฝ่ายตรงข้ามเห็นไหมเราต่อยปุ๊บเราลดเอง ลดเองเพราะอะไรครับก็คือเราจะรับ damage แทนนั่นเองครับเมื่อใครมาต่อยเขาคนนี้ พี่จะเป็นคนรับ damage แทนนั่นเอง แต่ถ้าเมื่อไอคนนี้ตายพี่ก็จะตายตามนั่นเองนะครับ วิธีการดึง stand คืนก็ง่ายๆครับกด Q ดึง stand คืนเรียบร้อยX ตัวนี้เหมือนจะไม่มีนะ X ก็ไม่มีนะตัวนี้มีแค่นี้สำหรับ skill เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่อง skill F หน่อย เดินมาอยู่ในช่อง skill เนี้ยมันไกลพอสมควรนะ และ มันก็ไม่ได้ แบบเนี่ยเนี่ยก็คือเห็นบล็อกช่องใช่ไหมครับมันจะมีเนี่ยเป็นช่องช่องช่องเนี่ยมันประมาณ4ช่องครับก็นี่1 2 3 4 4ช่อง ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะกด F ให้ดูมันจะโดนแค่นี้ ต้องใกล้อีกหน่อยประมาณนี้ มัน เหลือบๆแบบ3ช่องอ่ะ จริงๆมันคือ4ช่องอะแหละแต่อันนั้นเขายืนริม4เลยนะ พี่ต้องกระทบอันนี้ 4 ช่อง 1 2 3 4น่าจะถึงอยู่ ก็ ถือว่ามันประมาณเนี้ยไม่ได้ไกลมาก นี่กดให้ดู ก็คือแบบ เนี่ย ระยะมันประมาณเนี้ย ซึ่ง แม่งกระโหลกมากเมื่อฝ่ายตรงข้าม skill R มันก็โดนเว้ย skill R ไม่ถึงวะทำไมอันนู้นต่อยไกลยังวะ อ่ะก็ประมาณนี้รีวิวเดี๋ยวเราจะมาสอน combo เนาะ อันนี้ก็เป็น combo ของมันนะครับก็อาจจะมีหลุดมั่งเนื่องจาก combo นี้ combo แบบใช้ไม่ได้จริงหรอกแต่ก็อยากจะทำอ่ะ เพราะน่าจะรีด damage ดีที่สุดแหละก็คือต้องพึ่งฮาร์มอนด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราทำให้ดูนะโอเคก็คือ R T B C นะครับ R T B C ประมาณนี้ ประมาณนี้นะอันนี้คือเขาไม่ได้สวนพี่นะครับเดี๋ยวพี่จะทำแบบให้น้องเขาสวนพี่ด้วย เดี๋ยวก็ฆ่าก่อน เดี๋ยว ให้น้องเขา มา เราจะเห็นว่าเราเลือดเราลดเยอะนะครับเนื่องจาก skill ฮาร์มอนเนี่ย ถ้าเวลามันจะหมดเนี่ยแล้วเราไม่กันเนี่ยเลือดเราจะลดเยอะมาก เดี๋ยวลองรอบนี้ให้น้องเขาแบบสวน R ให้ได้ ดูว่ามันจะ เป็นจริงได้ไหม ไม่ทัน ทันอยู่มันเกิด damage ครับเมื่อกี้เห็นเนาะแต่แบบเหมือนถ้าฝ่ายตรงข้ามมีปฏิกิริยาในการลุกขึ้นมาต่อย R แต่ซึ่งมนุษย์มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเรื่องนี้อันนี้เขารู้ตัวนะว่าจะโดน skill อย่างนี้ เขาก็เลยกันได้เขาเลยกดทันประมาณนั้นแหละ โอเคก็เดี๋ยวพาไปตีโจทาโร่แล้วก็ไล่ จะบอกว่าไล่ฆ่าคนไม่ได้ก็น่าจะไปแบบลุมคนดีกว่าประมาณนี้ละกันโอเค มึงจัดชุดนี้นะแบบ skill H นะเดี๋ยวพี่จะใส่เกาะให้ เอ้าเฮียแป๊บแป๊บแป๊บไอสัตว์เกาะหลุด ไม่เดี๋ยวช่วยกันฆ่าปะเดี๋ยวไอเฮียยังไงก็ต้องแซด
ได้เดี๋ยว
มึงต้องโดนลุมแน่นอนเลยเดี๋ยวมันจะไอ้นี่มึงเดี๋ยวกูจะฮิวเลือดอยู่ข้างหลัง ใช้ฮาร์มอนฮิว
ผมว่าช่วยกันชาเลย
พี่ไม่ไหวเดี๋ยวพี่เอาฮาร์มอนซัดไงแต่พี่จะฮิวเลือดให้ก่อนให้เองไปแทงก่อน เอาเลยไอ้หนู เปิดดิ skill H อะ skill H เนี่ยล้มๆด้วยโอ้โหไอ้เหี้ยแรงจัด เฮ้ยโดนกูเฮ้ยแรงวะแรงวะ
อืมอืม
ไม่แรงดิโดนกูไอ้สัตว์อุ้ยโอ้โหตาย เกือบล่วงล่วงปะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยบัก
รีเจนเหรออ้าวมันตายมันตายมันตาย
นี่คือมันบักเฉย
เหี้ยเกือบล่วงไอ้สัตว์โหมันต่อยแรงจัดเลย เมื่อกี้เลือด1,600นี่อุ้ยตายเลยว่ะ อ๋อฮาร์มอนลืมเลย ในหลังไอ้พุทธข้างหลังไอ้พุทธข้างหลังเอาตัวข้างหลังเอาตัวข้างหลัง มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วไปเลยไปเลย เดี๋ยวพี่ดึงสแตนกลับก่อน เดี๋ยวฮาร์มอนเล่นเอ้ามันเล่นกูแล้วไอ้เหี้ยฮาร์มอน <laughs> หยุดเวลาว่ะ <laughs> ถอยมาก่อนถอยมาก่อนเดี๋ยวฮิวเลือดได้ฮิวเลือดได้ เฮ้ยมันเล่นพี่มันเล่นพี่มันเล่นพี่ โอ้ยเหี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 ้ย ไหนวะ ตื่นก็เอานะตื่นก็เอานะ ตื่นก็เอา เฮ้ย ละ ทำไมพี่แซดไปมันไม่โดนวะอ๋อไอ้เหี้ยใส่ผิดคน ตายตายตาย โอ้ยโดนกูโดนตายปะ ไอ้เหี้ยพี่ใส่แซดผิดตัวทำไมมันไม่ใส่เข้าที่แคนก่อนวะ ปุ๊บโดนปะ
ไม่รู้ ไม่
เฮ้ยไม่ติด มันมี skill ละ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน
ฆ่าทุกคนเลยใช่ไหมพี่
ฆ่าทุกคน มาช่วยก่อนมันลุมเนี่ยเอามันก่อนเอามัน กูโดนอีกแล้ว เอาไม่ตายนะ อุ้ยเอาบั๊กตายอีก เซ็ง แล้วหยุดเวลา หยุดเวลาสวนแม่งเลย
ไม่น่าทัน
ล่วงล่วงล่วง รับ damage แทน ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวใช้ฮาร์มอนฮิล สวยสวยเฮ้ยมาหลัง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  เฮ้ยโอ้โหโดนหยุดเวลา เย้ยสวยเลย ใครหยุดวะ เอาตายเอามึงหยุดยังไงให้กูโดนเนี่ย
ผม
เอาไม่หยุดไงไม่ช่วยกูเนี่ย
ไม่รู้
โอ้โห หยุดไม่มึงไม่ได้หยุดหยุดเหรอ
หยุดหยุด
หยุดแล้วเดินไม่ได้นะ
<chuckles>
สุดยอด
ไม่รู้สิ
สุดยอดปะ เรียกว่าหยุดเหรอ แม่งเอ้ย มันมีคนอื่นมายืนขวางอ่ะ อ้าวเฮ้ยต่อยไม่เข้าอ่ะ GR GR อะไรวะเนี่ย เดมอนเหรออุ้ยโดนมันโดนอยู่ มันมายืนขวางอ่ะมาลากิวไปฟรี ไอ้หนึ่งหนึ่งเฮียอะไรไม่มีสัตว์ โอ้โหแรงจัด
ต้องเป็นระดับดีแน่
แม่งเอ้ยเซ็ง
ๆผมว่าเราเลิกไล่ตามมันแล้วไปฆ่าคนอื่นเนี่ยเดี๋ยวมันก็วิ่งไล่ตามเรา
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเข้าดิเข้าดิเข้าเจเข้าเจใส่มันเข้าเจใส่มัน เจใส่มัน
เอื้อ
เฮียอะไรไอ้สัส เฮียอะไรตาย คนอื่นมันขวางอะน่ารำคาญมากเลย น่ารำคาญมากเลยครับ น่ารำคาญมากเลยครับ ต่อยครับรัวรัวรัวเอาละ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  สู้เลยโอ้ยเชี่ย ก็ไม่เท่าไหร่ เอ้ยกด G เกดไม่ทัน เอาดิมาดิก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ กันให้ดูเอาไม่เรียกต้นไม้เหรอ โอ้โหแม่งเรียกอะไรไอ้สัตว์ ไอ้ที่นี่เล่นเป็น กูคิดว่าแม่งแดดมาต้นไม้ชัวร์ไม่ต้นไม้เหรอ ลูงี้ อัดอาใส่หน้าให้ อยู่แล้วอยู่แล้ว ดาวดาวนี่แม่ง หนีไปเฮียแม่งโคตรน่าเบื่อเลยเจอท่านอะ เฮียอะไรอะ เอามาดิมาดิ ด็อกไว้ มายืนทำอะไรมาเก๊กเหรอ มาเก๊กเหรอ มันสู้ก็หลบไปจริงไหม โอ
ไป้มาพี่ได้
ตายทัดเอ้ยโอ้โหทัด โอ้ทัด ทัดแตก ทัดเล่นตีไกลด้วยวะมาแล้วเว้ยเฮ้ยใครหยุดเวลาวะ เฮ้ยเอ้ยแม่งมาหยุดเวลาอีกโคตรจบ ไอ้ไก่นี่เฮี้ยจัดเลยนะ เฮี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์
เก่งที่
ตายไปตัวหนึ่ง โอ้โหโดนห่าแล้ววะเนี่ยเอ้า โดนอะไรวะเมื่อกี้ทำไมถึงล้มวะ ทัดเหรอทัดเอฟแน่นะเมื่อกี้มองไม่เห็น มัวเลยฆ่าไก่แม่งมาตัดอยู่เวลาอยู่เวลาสวนแม่งเลยถ้ามันจะเล่นอยู่เวลาเราก็เล่นอยู่เวลาเหมือนกัน หาอะไรล่ะ ขัดไม่เข้าเรื่อง ก็อุตส่าห์ไม่ฆ่าแล้วนะ ก็ไม่ได้เล่นด้วยแล้วนะ ทำตัวเองนะ อะไรอะอะไรอะฆ่าแม่งเลยหามาขัดจังหวะกำลังไฟเลย เดี๋ยวก็มา แล้วยิงปืนก่อนเลย ติ้ว เอาเดียวนี้ หุย เดี๋ยวฮาร์มอนจะหมด ฮาร์มอนจะหมดมุก ต้องเปิดมาแล้วนะ ไข่วะเนี่ยเอ้ยมันเอ้ยมันเอ้ยลงมาตีเลยพวกมันพวกมัน พวกมัน เฮ้ยพวกมันพวกมันถ้าวิ่งมาอย่างเงี้ยพวกมัน ต่อยซ้ายก็ต่อยมาดิ โอ้โหแรงจังวะเฮ้ย โอ้โห skill ซีว่าวอีก เอาอย่างจบ โอ้ตายตายเฮียเจอ GR โอ้โหนึกถึง E อะ GR Legend เลยจ้าถ้าอยู่ตอนนี้เอ้าตาย อ๋อฮาร์มอน
無駄だから嫌いなんだ。
โดนฮาร์มอน ปั่นจัด ตั้งแต่ฮาร์มอน ตอนมันเป็นอย่างนี้วะ เพิ่งรู้เนี่ย ลดเลือดตัวเองตาย ไม่เคยใช้พอใช้แล้วโอ้โหไอ้เฮียกระจอกจัดเอามาดิเอามาดิ อ๋อเป็นคนละพวกกันคนละพวกกันเอามาดิ เฮ้ยหรือพูดเดียวกันวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาดิ เอามาดิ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 ไอ้พวก GE อ่ะ มันไม่มี X ละไอ้มันไม่มี T แล้วเอามาเลยเอามาเลยมันไม่มี T แล้ว เอ้าโดนเนี่ยวะ ปั๊มไม่โดนอีก โอ้สะบัดเมาส์อย่างกาโหลก <laughs> โอ้ตาย ดาวแล้ว ตายปะ ไม่ตายตายปะเนี่ย ตายสักที
ตาย
เอาไปซัดไปดิ มันยังอยู่วะมันเอาวะ เอออ้าวใครหยุดวะ เราหรือมัน
ไม่รู้อะ
เอาดิเอาดิ เอาดิตายตายตาย เครื่องบินมาเครื่องบินอยากแจมวะ เครื่องบินอยากแจมวะ ไปไหนรับลูกปืนไปไหม เฮ้ยแต่ถ้าวอวมั่วๆที่โดนลูกกระสุนมันบ่อยอยู่นะ แล้วดาวกระสุนแม่งมั่วแบบโคตรเจ๋งอะ ปาก หนึ่ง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  โดนดึกดึกนะไอสัตว์มาเป็นทีมหนึ่งหนึ่งได้ไง เจอคน บาก บากโอ้ย โอ้ยได้มาแล้ว มันเรื่องมึงว่ะมันเรื่องมึงว่ะ
ตัวข้างหลัง
อืม อืม อืมมันตายมันตาย เราก็ตายเช่นเดียวกัน
เอากูอะไรมารีวิวเนี่ย
เออ บาคาดา โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยใครหยุดเวลา ใครอะ ไอ้เย้ยเอามาดิเออ โอ้โหแม่งเอ้ยแล้วมันเสือกอยู่โอ้โหอยู่ตรงกลางตอนหยุดเวลา โคตรอนาถ อ๋อมันคุยกันอยู่มันคุยกันอยู่เอาเออแต่นี่ใครหยุดวะ จัดดิ sorry sorry หรอ sorry หรอ ฮามอนสักหน้า stop time ไม่สนนะพวกมึงลุมกูขนาดนี้ไม่ให้กูหยุด ทีตัวเองหยุดไม่เป็นไรนะ อุ้ยต่อยไม่โดน โอ้ตายตาย ตาย หนีหนีหนีแม่งเยอะแม่งเยอะแม่งเยอะจัดเลย นี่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 แล้วปามีดทีมเรายิงโหดว่ะ มันมีถัดปะเอาดิลวงมาลวงมาเฮ้ยโหแม่งรอด ต่อยไม่ตาย ไอ้เหี้ยต่อยไม่ตายเอากูตายแทนอีกไอ้สัตว์ damage น้อยแต่วะ ดีดีดีเดือดเดือดเฮ้ยเฮ้ยเหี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 ้ยโดน shadow วะ โอ้หยุดเวลาอีกแล้ว
เดี๋ยว
หยุดเวลาอีกแล้ว กูตาย โอ้โหแล้วรับ damage ขนาดนี้ อ้าวรอดรอดรอด อ้าวรอดเฉย จับมาดิจับมาดิโอ้แล้วหยุดเวลาอย่างนี้ตายสิครับ ฮามอน ฮามอน ฮามอนจะอย่าเพิ่งหมดเวลาลูก โอ้ เออเหี้ยเกือบแตก
พูดมาก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิ โอ้ไอ้เหี้ยบักตกแบบตาย เอ้า กำลังอยากฆ่าแม่งเลย ไปเราบิดได้แล้วถึงเวลาบิดแล้ว13 นาทีแล้วไอ้เหี้ยไปเดี๋ยววะ <laughs> ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับดาวเอาไปจบไปอีกสัตว์มาดิ มาดิเหี้ยเอาดิ ก็มีประมาณนี้นะครับก็ขำๆนะครับถ้าใครโดนก็ขอโทษด้วยนะก็เล่นกันรีวิวนะครับบายครับผม